เราลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต อ้อยแปลงนี้1ไร่ก็เท่ากับประมาณ27 ตัน อยู่ที่ประมาณไร่ละ ไม่เกิน 2,600 บาท ยาชุดนี้มันมีอยู่5ขวดนะฮะ5ขวดเนี้ย ต้องการอะไรบ้าง1เนี่ยทำให้มันมีการถอดยอดอยู่ตลอดเวลา นั้นอ้อยมันก็จะสูงแล้วก็มันก็จะทนแล้งด้วยนะ2ก็คือให้อ้อยเนี่ยมันแตกหน่ออยู่ตลอดเวลานะครับสังเกตดูว่าเนี่ย กอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีอ้อยทุกไซส์เลยมีการแตกหน่อตลอดเวลาเห็นไหมฮะเนี่ยหน่อใหม่ขึ้นเรื่อยๆ นะนั้นอ้อยเนี่ยยิ่งหน่อเยอะเท่าไหร่อ่ะ นั่นก็คือหมายความว่าเรามีประชากรอ้อยเยอะพอประชากรอ้อยเยอะเนี่ยต่อ1เมตร1เมตรเนี่ยถ้าเรามีประชากรอ้อยอยู่สัก15ต้นนะครับ15ต้นเนี่ยอ้อย1ไร่เนี่ยก็ตีสัก1,000 เมตร เราก็จะได้อ้อยประมาณสัก15ตันตีสักต้นละ1กิโลกรัมกันว่า1เมตรในระยะ1เมตรเนี่ยจะมีสักกี่ต้นนะครับ อ่ะเริ่มนับ1
ไหน1 เมตรแค่ไหนครับทำให้
1เมตรก็ประมาณนี้ไงเนี่ยตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยเมตรประมาณเมตรหนึ่ง นะ อ่ะนับ1นะโอ้ย2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะครับ20 21 22 23 24 25 26 27นะครับ1เมตรมีประมาณ27ต้น นะฮะ1เมตรมีประมาณ27ต้นถ้าเกิดว่าเราตีเฉลี่ยเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยทั้งหมดเลยเนี่ย นะครับ 1,000 เมตรเท่ากับ1ไร่เท่ากับว่ามี 27,000 ต้น 27,000 ต้นเนี่ย คูณด้วย1กิโลนะครับนะอ้อยแปลงเนี้ย1ไร่ก็เท่ากับประมาณ27ตัน แต่ความเป็นจริงเนี่ยเราก็ต้อง จับไปเป็นระยะระยะ ถ้าโดยเฉลี่ยเนี่ยอันเนี้ยเรานับได้27ต้นก็จริงนะครับแต่ถ้าเราเฉลี่ยเนี่ยไม่ต้องถึง27ก็ได้แค่20ต้นเนี่ย ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าการจัดการของเราเนี่ยเราลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต งั้นลดต้นทุนเนี่ย ค่าใช้จ่ายของแปลงเนี่ยถือว่าถูกมากนะครับเพราะว่าเราระเบิดดินคลุกใบใส่ปุ๋ย ฉีดยาคุมฉีดยาฆ่านะครับแล้วเราฉีดฮอร์โมนเนี่ยประมาณ5รอบนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยต้นทุนของแปลงนี้อยู่ที่ประมาณไร่ละ ไม่เกิน 2,600 บาทนั้นถามว่าคุ้มไหม กับชุด5ขวด เกินคุ้มครับกับระบบที่เราจัดการอย่างนี้ถือว่าคุ้มมาก นะครับ ปีนี้คาดว่าปุ๋ยแพงนะครับ เบ็ดเสร็จ ผมก็ดีดแล้วก็ไม่เกินไร่ละ 3,000 นะให้ปุ๋ยเลยลูกละ 1,200 นะต้นทุนเราก็ขยับขึ้นมาเป็นไร่ละ 3,000 นะก็ยังคุ้ม นะครับ ลองตามดูไปเรื่อยๆนะครับ